สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด หนึ่งร้อยสิบ ไอ Super Cub บล็อกเครื่องตัวใหม่ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมหรือ ยี่สิบห้า นี่แหละ อันนี้จะเป็น ห้าสิบสี่ มิลนะ ชักเดิม นะครับผมก้านเป็นสลัก สิบสาม นะ เดี๋ยวมาดูข้อควรระวัง แนวทางการไล่ทุกอย่างเลย แล้วก็ข้อเหวี่ยงต้องทำอะไรบ้างนะครับผมชุดข้างต้องทำอะไรบ้าง ชุดนี้ก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าครบนะ ห้าสี่ ชุดนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูว่าขาดเหลืออะไรยังไงแนวทางข้อควรระวังตรงไหนบ้าง แล้วก็ ชุดนี้จริงๆเนี่ยมันวิ่งได้สบายอยู่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เนี่ย จี พี เอส นะนะครับผมขึ้นแรงๆเร็วๆเลยนะครับผมเพราะ ห้าสาม ทำมันอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อยู่แล้วนะครับผมอันนี้มันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเซตอัตราส่วนเพราะต่อยอดจาก ห้าสาม มานะครับแรงตัวนี้แรงถือว่าของครบโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต้องมีอะไรแนวทางยังไงบ้างนะครับโอเคโอเคจัดไปวัยรุ่น อันนี้ไล่แก๊สน้ำมัน เก้าสิบห้า นะ ก่อนอื่นฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะวัยรุ่นอ่า อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเก่าแหละ ห้าสี่นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าครบนะ ตอนแรกของมันน่าจะส่งได้ประมาณ สามสี่ วันที่แล้ว นี่น้องก็เติมของเรื่อยจนเต็มเลย ถือว่าถือว่าครบนะครับผม ไล่แก๊สเก้าห้าโอเค จัดไป อ่ะ ก่อนอื่นก็เสื้อลูก นะ นี่เสื้อลูกกิฟล็อกสลักแบบสูบครบเลยสุลูกลูกสูบแต่งนะครับ ไม่ใช่ของเดิมเด้อ ของแต่งนะครับ นี่ปาดหลบกระโปรงเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวว่าไปชนข้อเหวี่ยงเพราะว่าข้อเหวี่ยงอ่ะบล็อกเครื่องตัวใหม่มันสั้นนะครับผมมันสั้นมันจะอาจจะชนอาจจะอะไรได้นะครับผมก็อันนี้ก็คือ ได้เลยใส่ได้เลยนะครับผมชักเดิมนะ อ่า แล้วก็มีก้านนะครับผมนี่ก้านก้านแต่งก้านสลักครบเลยนะครับผมเอาไปใส่ได้เลยสลักสิบสามปลายก้านก็สิบสามนะใช้ได้เลยนะครับผมตรงรุ่นเลย แล้วก็ถามว่ามีคำถามว่าพี่ใส่แข้งเดิมได้ไหม ห้าสามห้าสี่ยังใช้แข้งเดิมได้นะ เต็มปอกเลยนะนะครับผมเป็น ถือว่าเต็มแล้วแหละนะครับผมลงวาล์วให้เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยอ่ะแล้วทีนี้ก็มาเรื่อง ฝาสูบแล้วกันอ่ะฝาสูบตัวนี้ก็เซ็ตให้เรียบร้อยแล้วนี่ นะครับผม สดๆเลยโอ้ยวาล์วกับร่วงนะครับสดๆเลยนะครับ ฝาเฟอร์เบ้าฝาเซ็ตให้เรียบร้อยแล้วไล่แก๊สเก้าห้านะหัวลูกใช้ประมาณนี้เบ้าฝาประมาณนี้ แต่บางคนบอกว่าผมจะบอกงี้นะบางคนอ่ะที่เอาวาล์วไปใส่แล้วก็ เอาจระบงจระบีมานั่นทาแล้วก็วัดซีซี ถูกต้องซีซีกับเบ้าฝามันวัดได้ระดับหนึ่งถูกต้องนะแต่ว่าเราต้องขึ้นอยู่กับหัวลูกด้วย บางคนว่าพี่ครับอ่าทำห้าสามห้าสี่อะไรแล้วแต่ กี่ซีซีครับมันมันไม่มันไม่ได้ตายตัวนะบอกงี้นะมันไม่ได้ตายตัวเราต้องคำนึงว่าเบ้าฝาเออถูกต้องวัดซีซีอย่างหนึ่งหัวลูกเราใช้แบบไหนพอเราประกอบอะเบ้าฝาถูกต้องซีซีมันได้ประมาณเท่านี้ แต่เมื่อใช้หัวลูกอะหัวลูกมันก็จะจะทำให้มันบีบเบ้าฝาลงไปอีก ซีซีอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการไงมันยังอยู่ที่แคมด้วยเสื้อลูกเบ้าฝาสามอย่างเนี้ยใจความหลักๆอะนะครับผม มันก็คือต้องจัดให้ตรงสเปคตรงเซ็ตไม่ใช่ว่าเราเห็นเขาทำแบบนี้เราก็ทำตามมันก็ไม่ได้เพราะว่าของแต่ละอย่างไม่เหมือนกันแคมอีกเจ้าหนึ่งฝาอีกฝาทำทำอีกแบบหนึ่งลูกใช้อีกแบบหนึ่งมันก็ไม่ได้นะครับผม พอเข้าใจ feel ไหมแล้วนี่ดูว่าเป็นลูกหัวนูนแต่มันไม่ได้นูนเยอะนะ เห็นไหม จิตเดียวนะครับผมแล้วทีนี้ แคมก็ต้องเลือกให้เหมาะอันนี้เป็นรถทริปนะ ร้อยห้าร้อยร้อยห้าสิบกว่าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยรถทิปนะนะครับทรงตลอนะไม่ใช่ว่าทรงแว้นนะนะครับผมวิ่งได้อยู่แล้วขึ้นแรงนะครับ แล้วก็อ่าแคมเนี่ยเป็นรถทิปนะครับผมนะครับแล้วก็ทีนี้สปริงวาล์วคู่นอกเนี่ยคู่เดียวจบเลยไม่ต้องใส่ซ้อนตัวในทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาแหวนรองบาวาล์วไอเดียเสียใส่แล้วก็ อ่า สินก้านวาล์วใหม่คู่หนึ่งแล้วก็ใส่ไปได้เลยรีเนอร์เล็บบงเล็บวาล์วใช้ของเดิมเลยนะครับผมไม่ต้อง ไม่ต้องไปทำไปแต่งอะไรนะครับผมอ่าพอประกอบเสร็จข้อควรระวังก็คือ ข้อควรระวังของมันก็คือใส่สปริงวาล์วใส่รีเทนเนอร์ใส่กระเดื่องวาล์วใส่แคมอะไรไปเรียบร้อยเลยไหมตั้งระยะตั้งระยะวาล์วกับฝาเปาๆวันนี้เลย แล้วก็ ใส่ลูกปืนแคมอะไรเรียบร้อยแล้วก็ลงตั้ง mark ตั้งอะไรเรียบร้อยตั้ง mark กับฝาเปาอะนะครับผมกับฝาแล้วก็บิดแคมดูเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวทำวิดีโอให้แล้วกันบิดแคมดูว่ามันนั่งมันชนมันเฉี่ยวมันอะไรหรือเปล่าเช็คดูกระดึงวาล์วชนเล็บวาล์วชนหรือเปล่านั่นคือวิธีการเช็คเพื่อความเคยชินเขาจะต่อให้เป็นชุด kit เราก็ต้องเช็ค นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าใจได้ว่าสมมุติอะเป็นชุด kit ของผมเนี่ยของพี่เนี่ยพี่ทำให้เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมทำให้เรียบร้อยประกอบได้เลยแต่แต่บางทีเราชะล่าใจเอ้ยเราเอ้ยประกอบถูกประกอบ ไปถึงประกอบเสร็จอ้าวใส่กระดึงวาล์วไอดีไอเสียสลับด้านกันสลับตัวนะเอาไอดีไปใส่ไอเสียไอเสียไปใส่ไอดี หมุนแคมแคมชนแคมเฉียว สปริงวงสปริงวาล์วนั่งหักได้นะอันนี้คือข้อควรระวังนะมันคือการตรวจเช็คตรวจทานเข้าใจไหมบางทีเราชะล่าใจว่าเราประกอบถูกมันก็ไม่ไม่เสมอไปล่ะเพราะว่าช่าง น้องๆอ่ะน้องๆของพี่อ่ะเออเราแบบหัวๆแล้วกันแม่ประกอบผิดอ่ะมันเบลอร์มันนอนน้อยอ่ะก็มีนะครับผมมันไม่ได้มันไม่ได้ผิดที่มันมันประกอบชินมันเป็นอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันนอนน้อยไงหยิบผิดหยิบไอดีไปใส่เสียเรียบเรียบร้อยเลย วาล์วขาดเลยนะครับผมนั่นคือข้อควรระวังนะครับมันมันยันได้นะครับมันต้องให้ถูกตัวเพราะว่ากระดึงวาล์วไอเดียเสียเนี่ยใส่ได้จริงแต่ว่ามันจะมี เนื้อของกระดึงวาล์วยื่นออกมานะครับผมมันไม่มันต่างกันเออเอาไว้ว่าต่างกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ทำรถเป็นก็จะรู้นะครับผม อ่าสปริงวาล์วเนี่ยถามว่ารับรอบได้เท่าไหร่ผมบอกงี้ว่ารอบอะเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน สบายอยู่แล้วแต่รถอะจริงๆมันใช้ไม่ต้องเกินนั้นหรอกนะครับเอาขี่สนุกนะถ้าพี่แนะนำรถทิปนะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับผม หนึ่งหมื่นห้าร้อย ห้ามเกิน หนึ่งหมื่นแปดร้อย เนี่ยฟาดเต็มที่เลยสุดๆเลยห้ามเกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นแปดร้อย ดีสุดนะครับฟาดเต็มที่เชื่อพี่ขี่สนุกเบิ้ลเล่นได้อะไรประมาณนี้เป็นเป็นได้นะครับไม่ใช่ว่า เสี่ยวก้านนะครับต่อให้เปลี่ยนก้านก็แล้วก็มีโอกาสได้นะมานะครับโอเคต่อมาก็ทีนี้ก็เป็น อ่าเรื่องก้านเนี่ย แน่นอนทำห้าสี่เนี่ยจริงๆแล้ว พี่จะบอกงี้ว่าก้านของเดิมมันสิบสองมิลใช่ไหมปลายก้านเนี่ยนะครับผมสิบสองมิล พี่จะบอกว่า รถอะ ถ้าใช้มานานแล้วหรือว่าตัวเราเป็นตัวสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะตอนนี้มันยี่สิบสี่แล้วสามปีแล้วเราอยากจะทำ up จาก standard สี่สิบเจ็ดมิลขึ้นมาเฮ้ยผมอยากทำห้า ห้าสิบจะทำห้าสามจะทำห้าสี่พี่แนะนำว่า เปลี่ยนก้านไปเถอะนะครับผมเปลี่ยนไปเถอะนะครับผม เพราะว่ารถมันหลายปีแล้วไงระยะการใช้งานหรือว่ากิโลมันอาจจะเยอะแล้วก็สมควรที่จะเปลี่ยนแต่สมมติบางคนบอกว่าอ้าวผมทำแคมท่อสเตอร์ต้องเปลี่ยนไหมไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แคมท่อสเตอร์นะครับผมแล้วก็รอบรอบเครื่องก็ใช้ตามที่พี่บอกถ้าเอาไป remap นะใช้ตามที่พี่บอกชุดนี้ก็ใช้ตามที่พี่บอกนะขี่ได้ขี่สนุกแรงด้วยนะครับไม่ต้องเวอร์วังหรอกนะครับไม่ต้องเวอร์วังเยอะขนาดนั้นมันมันมันเกินจะใช้นะครับนั่นคือข้อข้อควรระวังมันเพราะว่าเราทำถึงขนาดห้าสิบห้า สามห้าสี่เนี่ยซึ่งยิ่งถ้าใช้มางานมานานแล้วก็ต้องเปลี่ยนแต่มีวงเล็บให้ว่าถ้าสมมุติเราทำห้าสิบมิลน่ะหรือห้าสามอ่ะถ้ารถเพิ่งออกมาใหม่เลยสดๆอ่ะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะใช้ของใช้ของที่มีอยู่สลักสิบสองก็ได้สำหรับคนอยากประหยัดงบแต่แนะนำว่าถ้ามีงบยังไงก็สมควรจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามัน save เครื่องยนต์ได้ดีกว่านะมันเล็กแต่มันเปราะนะครับผมนั่นคือข้อควรระวังของมันนะครับทีนี้มาต่อมาก็คืออ่าประเก็นนี่ประเก็นเนี่ยมันเป็นช่างเดิมใช่ไหมใส่ประเก็นเนี่ยสีดำๆเนี่ยสังกะสีเนี่ยใส่ไปได้เลยไม่ต้องทากาวนะประเก็นทองแดงก็ต้องทากาวแล้วก็สมมติเราอัดก้านอัดเรียบร้อยแล้วเราเอาเสื้อลูกใส่ไปในปอกแล้วนะครับผมไม่ต้องรีบใส่แหวนใส่อะไรนะใส่ใส่ก้านตัวนี้ไปแล้วใช่ปะใส่สลักเรียบร้อยแล้วเอาลูกสูบเนี่ยกับเสื้อใส่ไปในแข้งแล้วก็วัดดูว่าเออระยะร่องแหวนเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ให้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับผมนะครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด ก็ยังได้เลยนะครับผมเพราะหัวหัวลูกมีความนูนสำหรับรถทริปนะเพราะพี่เซตเบ้าฝาให้ให้ให้แล้วเพราะว่าเราเราอย่าลืมว่าอ่ายังไงเราก็ต้องตรวจเช็คเพื่อความชัวร์นะครับผมนะครับเพื่อเป็นเป็นการ save ของเราด้วยนะครับทีนี้อ่าต่อมาก็คือเรือนมีคำถามว่าทำถ้าทำห้าสี่เนี่ยใส่เรือน ซี บี อาร์ ได้ไหมทำห้าสี่ใส่เรือน ซี บี อาร์ นะแต่เนี่ยน้องเขาต้องการหมกไงต้องการหมกว่าเฮ้ยทำห้าสิบมิลกูไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรประมาณนี้ทำหมกทำเป็นวัยรุ่นทรงหมกอ่ะก็คือใช้เรือนเดิมแท้ควานนะครับยี่สิบเก้ามิลนะครับผมใช้ยี่สิบเก้านะยี่สิบแปดก็ยังพอใช้ได้แต่ใช้ยี่สิบเก้าดีกว่าสำหรับพี่นะอ่ายี่สิบเก้าคือมันมันสดมันใหม่แล้วมันขึ้นตามเนื้อเลยคือแป้นๆเลยเพราะอันนี้มันเป็นทรงรถทิปไงแต่ถ้าเป็นรถอ่าแว้นๆทรงแว้นๆหน่อยทรงแบบจะเป็นโครงไก่แล้วอันนั้นก็ใช้เรือน ซี บี อาร์ ได้เลยสามสิบเรือน ซี บี อาร์ จริงๆแล้วมันสามสิบเอ็ดนะวัดจริงๆมันอยู่สามสิบเอ็ดแต่ว่ามันอยู่ปลายสามสิบเกือบสามสิบเอ็ดไงแต่จริงจริงตีกลมไว้คือมันเกิน สามสิบจุดห้า แล้วก็คือเป็นสามสิบเอ็ดหมดนะครับผมจริงๆมันสามสิบเอ็ดแหละแต่ก็เรียกสามสิบกันหมดนะครับโอเคแล้วก็ทากาวด้วยเด้อแล้วคอลีดก็แต่งอาจจะต้องพอกคอลีดหน่อยก็แต่งเนี่ยเรือนยี่สิบเก้าก็แต่งให้ได้ขอบปากเรือนยี่สิบเก้าไล่ลงมายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าแล้วก็ลงมาจะลดที่อ่าฝาสูบฝาสูบนะครับสมมติฝาสูบอ่าเปิด port ไว้นะสมมตินะใน guideline นะฝาสูบเปิด port ไว้อ่ายี่สิบหกมิลสมมตินะก็แต่งให้มันได้ยี่สิบหกให้มันรับรูปกันอะง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากทีนี้ เรื่องชุดข้างก็คือ แล้วก็เรื่องข้อเหวี่ยงอ่ะเอาชุดข้างก่อนเลยดีกว่า ชุดข้างก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งนี่ต้องมีนะผมมันไม่ใช่ของเดิมเด้อนี่ของแต่งนะเชื่อไหมว่าพี่อ่ะเป็นเจ้าแรกๆในประเทศเลยที่เอาปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งเนี่ยทำปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งเนี่ยมาขายอ่ะห้องสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะเบิกรถมาหรือรถ เบิกรถมาไม่ได้ไม่ได้ขี่เลยนะครับออกจากศูนย์มาเสร็จก็มาลื้อเลยไลฟ์สดวิดีโอไลฟ์สดคนดูเยอะตอนนั้นอ่ะ เยอะอ่าคันแรกๆของของภาคเลยนะตอนนั้นอ่ะ เป็นคันแรกๆของประเทศด้วยซ้ำไปที่ว่าเอาซื้อมาแล้วลื้อน่าจะคันที่สองที่สามมั้งเพราะว่าพี่ลงวิดีโอช้ากว่าเขาหนึ่งวันเออแต่จริงๆไม่รู้น่าจะพร้อมพร้อมมาแหละ ก็คือมันขายไม่ได้เลยนะมันขายไม่ดีเลยนะตอนนั้น เชื่อไหมมันขายไม่ค่อยดีเลยเพราะว่ารถมันน้อยไง มันรถมันเพิ่งออกไงคนที่จะเออจะซื้อจะมาแต่งนี่มันน้อยพอตอนนี้โอ้โหขายโคตรดีขายโคตรมันเลยนะครับอันนี้แรงกว่าของเดิม สองเท่านะครับนะครับก็ก็บวกกับของเดิมก็เป็นสามแรงมากนะครับผมของแต่งนะมีไว้อุ่นใจเสมอนะครับฉีดได้แรงโอกาสลูกเบรกลูกติดก็จะน้อยนะครับผมอันนี้ข้อควรระวังนะต้องมีนะ แล้วก็ทีนี้ต่อมาก็คือ อ่าชุดคลัตช์เนี่ยมีคำถามอีกว่าพี่ผมใช้แผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์แต่งนะ ผมสั่งของพี่เลยเนี่ยแหละเป็นค่าเคตามลูกห้าสี่ก็แผ่นคลัตช์แต่งผสมอ่า คาร์บอนเนี่ยผ้าคลัตช์เนี่ยใช้ได้ไหมพี่บอกงี้ว่าใช้ได้แต่อายุไอไออายุอะอายุการใช้งานและระยะระยะการใช้งานเนี่ยมันจะก็จะสั้นกว่าพอเข้าใจ feel ไหมนอกจากว่าใส่ชุดคลัตช์ร้อยยี่สิบห้าพร้อมแปลงเฟืองแท้นะพร้อมแปลงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะของที่ร้านอะเฟืองแท้นะครับพร้อมแปลงพร้อมใส่พร้อมเซ็ตนะครับผมอันนั้นก็จบเลยเพราะ ใช้ได้นานเลยใช้ยาวเลยแต่ว่าอยู่ที่งบไงพอนู่นต้องพันเก้าใช่ป่ะแต่ว่าถ้าแผ่นแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์ในชุดแต่งอ่ะอ่ามันก็หลักร้อยเองร้อยปลายๆกลางๆเองนะครับไม่แพงนะครับก็ตามงบนะ นะครับทีนี้มาเรื่องข้อเหวี่ยง มีคำถามว่าพี่ ที่เขาที่เขาใช้คำพูดเดิมเหมือนที่พี่พูดเนี่ยชุดเนี้ยเป็นอ่าชักเดิมนะครับผมจะเป็นก้านเป็นสลักสิบสามจากสิบสองใช่ไหมชักเดิมแต่ว่าอ่า ท่อนล่างเดิมอ่ะแล้วมันจะวิ่งได้เหรอพี่ พี่บอกงี้ว่า ถ้าสไตล์พี่นะ รู้ไหมว่าตามสไตล์พี่นะ ก็คือข้อเหวี่ยงเนี่ย มันโตมากมันใหญ่มากไม่จำเป็นต้องไปไปไปกัดไปทวงหรอก สไตล์รถสไตล์การอ่าไล่รถแต่งรถของพี่เนี่ย ใช้ข้อเหวี่ยงเดิมอ่ะให้เต็มประสิทธิภาพก่อนแล้วค่อยมาดูกันว่าเฮ้ย รถมันเหนื่อยว่ะเราก็ต้องไปกัดข้อเหวี่ยง แต่ทีเนี้ยชุดห้าสี่ลูกมันใหญ่แล้วใหญ่ไปหลายมิลเลยนะ นะครับใหญ่ไปหลายมิลเลยใหญ่ไปกี่มิลอ่ะเจ็ดมิลอ่ะนะครับผมซึ่งแน่นอนพี่จะบอกงี้ว่าใช้ limit ของข้อเหวี่ยงเดิมให้เต็มที่ที่สุดก่อนเชื่อพี่เพราะพี่ลองมาแล้วข้อเหวี่ยงเดิมนี่แหละนะครับผมแล้วก็ขวางคลัตช์ซ้ายฝาไม่ต้องไปกึงไปกัดไปเลยเดิมๆเลยนะครับผมยิ่งถ้าใส่คลัตช์ร้อยยี่สิบห้าเนี่ย พร้อมแปลงเนี่ยยิ่งดีเลยเพราะมันจะกลายเป็นการทวงหน่วงทันทีเพราะมีน้ำหนักที่มากกว่า นั่นคือสไตล์พี่คือแบบเฮ้ยเดิมๆเลยไม่ต้องตุกติกอะไรเลยปิดให้ก้าน ข้อไม่ต้องกัดไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรเลย แต่มันอยู่ที่ว่าช่างแต่ละประเภทที่เขาไล่รถอีกนะ ไม่เหมือนกัน นะครับผมนะครับของพี่มันเป็น cam cam ที่มันมีกำลังมีรอบที่ว่าไวมันก็เลยบอกว่าแบกข้อเหวี่ยงเดิมๆไปได้สบาย โดยที่ว่าแบบท้ายยิ่งลึกอ่าพอเข้าใจปะพี่ลองมาหมดแล้ว เอาเป็นว่าตามสไตล์เนี้ยดีสุดนะครับผมนะครับ แต่ถ้า ลูกเนี่ยถ้าทำสมมุติอะ บล็อกขึ้นตัวใหม่เนี่ย ห้าสิบหกขึ้นไปอะพี่อาจจะต้องมีการ กัดหรือการถ่วงแล้ว อ่า เพราะว่ามันต้องใช้แล้ว เพราะว่าลูกสูบมีขนาดใหญ่มากกว่าข้อเหวี่ยงที่จะ ไปได้แล้ว ข้อเหวี่ยงมันจะจะกลายเป็นว่าข้อเหวี่ยงมันจะเบาแล้ว อันนี้คือแนวทางทุกอย่างนะครับผม ส่วนระยะวาล์ว ไอ ดี ไอเสียเนี่ยตั้งไว้เลย ศูนย์จุดศูนย์แปด หรือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ทั้ง ไอ ดี ไอเสียเท่ากันเลยนะ mark ตัว T ศูนย์ไตบนนะครับ ข้อควรระวังก็คือเมื่อเราประกอบเสร็จ สมมุติเราประกอบเสร็จอ่ะเอาเสื้อลูกใส่แหวนเวิร์นใส่เรียบร้อยแล้ว อ่าเอาหาบูทอะไรมาลองแล้ววัดดูว่าเอ้ยลูกขึ้นสุดแค่ไหนอะไรประมาณนี้เพื่อการเช็คนะครับ แล้วทีนี้ก็ต่อไปก็ ฝาสูบเราก็ประกอบเรียบร้อยแล้ว หัวเทียนยังยังไม่ต้องใส่ก่อน เอาไปประกอบกับฝาประกอบกับเสื้อลูกเรียบร้อย แล้วลองหมุนดูว่ามีอะไรติดขัดอะไรหรือเปล่า หมุน ช้าๆช้าๆนะครับผมว่ามีอะไรติดขัดให้มันครบสามร้อยหกสิบองศา ถ้าไม่มีอะไรติดขัด ไม่มีอะไรกึกกักก็โอเค ค่อยใส่หัวเทียนนะครับผม ค่อยใส่เรือนค่อยประกอบ ชุดควบให้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยมา สตาร์ทดูนะครับผม สตาร์ทตีนก่อนก็ได้ ลองชึบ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 ดูก่อน ไม่ต้องใส่หัวเทียนดูก็ได้ ไม่ต้องรีบใส่หัวเทียนก็ได้ ลองสตาร์ทดูชึบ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 อ่าโอเค เสียงปกติชึบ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 เสียง การเปิดปิดทุกอย่างปกติ แล้วทีนี้เราค่อยอ่า ใส่หัวเทียนแล้วค่อยสตาร์ทนะครับผม นี่คือการ safe นะ เพราะว่าบางทีบางคนบอกว่า เฮ้ยผมหมุนดูแล้วอ่ะ วาล์วเวิร์ไม่ชนเลยพี่ ไม่ชนไม่เฉียวไม่อะไรเลยนะครับผม ไม่มีกึกกักเลย แต่พอลาผมไปขี่ไปซัดแล้วทำไมถึงมันมันมันชนมาเฉียวได้ บางทีมันเกิดเกิดจากการที่เรา เปิดคันเร่งแรงๆไปอ่ะ มันอาจจะมีชนเฉียวเฉียวแผ่วๆได้ไง นั่นถ้าเราว่างเรา เราเป็นคนที่ทำรถอยู่แล้วแนะนำว่าต่อให้เครื่องไม่ดังประกอบเสร็จไม่มีเสียงอะไรก็แก๊กผิดปกติ ก็สมควรรื้อออกมาดูเช็คดูว่าวาล์วชนวาล์วเฉียวหรือเปล่า อันนี้คือการ safe มันจะทำให้รถเราเนี่ยสมบูรณ์ นะครับผม การสึกหรอหรือการชนการเฉียวนี่ก็น้อย ถ้าไม่มีชนมีเฉียวยังไงมันก็ต้องแรงนะครับผมนะครับ นั่นคือข้อควรระวังนะ ให้เครื่องยนต์มันสมบูรณ์ที่สุด มันก็ประมาณนี้แหละ นี่ก็ถือว่าครบแล้วนะครับ ของก็ของก็แนะนำว่า แต่งรถอะแต่งตามงบอะเพราะว่าของพี่ไม่ไม่มีของราคาแบบถูกๆอยู่แล้วมันไม่ใช่ Shopee Lazada เพราะมันเป็นพวกของชุดคิดมาเลยนะครับผม ทุกอย่างต้องผ่านการคิดการเซ็ตหมดเลย อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็ห้าสี่เหมือนกันลูกค้าเก่าเหมือนกัน จะต้องมาวัดข้อวัดอะไรเห็นไหมวัดข้อวัดอะไรทำอนุข้อโตเลยนะครับผมอนุพอมีชักนะครับผม ก็อยู่ที่ว่าแบบไหนด้วย อันเนี้ยข้อเดิมเพราะว่าชักเดิม แต่ถ้ามีชักเมื่อไหร่ก็อีกแบบหนึ่งข้ออีกแบบหนึ่งก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวของน้องคนนู้นอ่ะใจเย็นๆหน่อยเด้ออันนี้ก็ลูกค้าเก่านะใจเย็นๆหน่อยเดี๋ยวพี่จัดการให้เพราะมันต้องทำปอกทำอะไรเยอะไปหมดนะครับผม เดี๋ยวพี่จัดการให้แต่เดี๋ยวพี่ส่งชุดนี้ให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 ้อีกคนก่อน นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก็ใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์ TikTok พิมพ์ว่าเฟซช่างตู่วัดหานก็ได้นะครับผมแล้วก็อ่าเพจช่างตู่วัดหาน WNracing หรือช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing ฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็ TikTok ช่างตู่นะครับผมก็สั่งได้ทักมาได้ทางใดทางหนึ่งนะครับทักมาสักทางหนึ่งนะครับไม่ต้องทักมาหลายทางเอาว่าทักมาทางใดทางหนึ่งเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผมเอาว่าก็ ของทุกอย่างมีทุกรุ่น ไม่ใช่ว่าบางคนบอกเห็นว่าลงแต่ชุดใหญ่ไม่มีแยกนะจริงๆมีแยกได้หมดแหละ นะครับมีแยกได้หมดแหละจะเอาแคมจะเอาสปริงวาลอย่างเดียวอะไรก็ได้หมดแหละแต่ว่า เอาเป็นชุดๆมันจะได้เห็นภาพรวมว่าเฮ้ยทำห้าสี่ต้องมีอะไรบ้างทำห้าสามต้องมีอะไรบ้างทำชักเดิมต้องมีอะไรบ้างประมาณประมาณเนี้ยมันจะได้ feel แบบเออดูของครบๆมากกว่าก็โอเคประมาณเนี้ยเดี๋ยวจัดการให้วัยรุ่นมีชุดคิดแบบนี้อีกเยอะเลยนะครับพี่ทำไม่ทันเลยเดี๋ยวว่างๆจะมาลงวิดีโอให้ดูแล้วกันนะครับโอเคไปแล้ววัยรุ่นโจโจ รักทุกคนนะ